รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยดีขอบใจ
วันนี้นายต้องไปห้องวิจัยไหม
ไม่ไป
ฉันก็เหมือนกัน อยากกินอะไรไหมหรือซื้อมาทำกินกันดีฮะ
ไม่ต้องฉันสั่ง เดลิเวอรี่ ได้
หลับหรือยัง
<coughs> ยัง
เห็นนายบอกว่าอยากกินน้ำ อืม วัดไข้หน่อย ฮะ
เอา แล้วเธอจะไปไหน
ฮะ
เธอช่วยฉันจับเวลาวัดไข้หน่อยสิ
สิบนาทีไงเดี๋ยวฉันดูเวลาให้ กี่องศาเหรอ อืม ฮะ อืม เราต้องไปโรงพยาบาล
ไม่ไป
แต่นายมีไข้สูงนะ
ฉันกินยาแล้ว
ยังไงก็ต้องไปโรงพยาบาล
ไม่ไปไม่ไปเด็ดขาด
กู้เว่ยอี้ กู้เว่ยอี้ จะพาเขามาทำไม
แค่เอามาเป็นลูกมือนะอ๋อเธอซื้อเปลือกส้มหรือยัง
เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าจะซื้อเข้ามา
อ๋อจริงด้วยงั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อให้นะ
นี่ซันซัน อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
งั้นพวกเธอสองคนออกไปซื้อเดี๋ยวฉันซาวข้าวรออยู่ที่นี่แหละ
ไม่ต้องเดี๋ยวฉันไปซื้อเอง
นี่ตามไปสิ
ออกมาข้างนอกทำไมไข้ลดแล้วเหรอ
ฟู่เพยล่ะ
ไปแล้ว ฮะ ซันซานล่ะ
ไปแล้ว
ทำไมกลับเร็วจังว่าจะคุยด้วยซะหน่อย
คุยอะไรเหรอ
อืมไม่มีอะไรฉันซื้อเปลือกส้มมาให้นายเดี๋ยวต้มโจ๊กให้กินดีไหม
ไม่ต้องหรอก
เออ นายนายกินยาแล้วก็ต้องกินอะไรบ้างสิ
ซื้อถุมั่ว
มีอะไรเหรอ
คราวหลังถ้าจะพาเพื่อนมาบ้านบอกกันด้วย
ได้ แม่ตื่นหรือยัง
มีอะไร
ฉันจะถามว่านายไข้ลดหรือยัง
ลดแล้ว
ถ้างั้นลองวัดไข้ดูอีกรอบเถอะ
ไม่ต้องแล้ว
อ๋อเออฉันต้มโจ๊กไว้นายออกมากินหน่อยดีไหม หรือจะให้ฉันยกเข้ามาให้
ขอบใจ
อืม รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยดีขอบใจ
วันนี้นายต้องไปห้องวิจัยไหม
ไม่ไป
ฉันก็เหมือนกันอยากกินอะไรไหมหรือซื้อมาทำกินกันดีฮะ
ไม่ต้องฉันสั่ง เดลิเวอรี่ ได้
อ๋อ อร่อยดีขอบใจไม่ต้องฉันสั่ง เดลิเวอรี่ ได้ ไม่เรียกรุ่นพี่นายมาดูแลเหรอ ฮะ